เราไปดู Tfex กันก่อนเลยดีกว่านะแผน Tfex เมื่อวานนี้ใครที่มีแอปเขียวผมส่งไปให้ในโทรศัพท์แล้วนะแผนเนาะประกอบไปด้วย2กลุ่มด้วยกันอ่ะมาดูเพราะว่าแต่ละกลุ่มก็จะมีแผนการเทรดไม่เหมือนกันถูกต้องไหมกลุ่มที่1ก็คือไม่มีของ รวมทั้งวันนี้ด้วยนะแผนก็คือวันนี้คล้ายๆกันคนไม่มีของเลยจะเทรดสั้นๆนะอันนี้คือแผนเทรดสั้นนะครับไม่เกี่ยวกับแผนเทรดยาวนะเทรดสั้นๆเรียกว่าสั้นแบบ ได้กำไรฉันก็ออกอ่ะฉันได้กำไรภายในครึ่งวันฉันก็ออกฉันได้กำไรภายใน1วันฉันก็ออก ฉันถือข้ามวันสักวัน2วันได้กำไรฉันก็ออกอันนี้ก็สั้นเหมือนกันนะไม่ใช่คำว่าสั้นไม่ได้แปลว่าเทรด10นาทีออกนะอันนั้นเขาเรียกว่า scalping นะโอเคสำหรับคนไม่มีของให้ดูที่ POC 809นี่แหละนะดูที่นะ809นะถ้าจะเทรดสั้นๆต่ำกว่า809ก็เลือก short นะโอเคไหมต่ำกว่า เลือก short นะ สูงกว่านะ สูงกว่าต้องเร็วนะสูงกว่าเลือก long นี่คือแผนสำหรับคนที่ไม่มีและเล่นสั้นเท่านั้นนะฮะแล้วก็ไม่มีเป้านะก็คือ5จุด ได้คุณได้5จุดนี่ก็เต็มที่แล้วเพราะว่าภาพรวมเขากำลังจะเห็นไหมฮะตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอยู่ตรงบริเวณนี้นะรายใหญ่นะตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนี่เขากำลัง sideway กำลังสะสมสถานะเพื่อจะพากราฟวิ่งไปไกลๆแต่ยังไม่รู้ว่าทิศไหนนะโอเคยังไม่รู้ว่าทิศใดนะในระยะยาวเรายังไม่รู้เขารู้แต่ว่าตอนนี้เขากำลังอยู่ป้วนเปี้ยนอยู่บริเวณแถวๆ809นะครับเดี๋ยวก็ขึ้นเดี๋ยวก็ลงเดี๋ยวก็ขึ้นเดี๋ยวก็ลงนั่นแหละหรือที่เราเรียกว่าพักฐานเรียกว่าสะสมที่เรียกว่าคลื่นพักคลื่นปรับอะไรก็แล้วแต่ได้หมดเลยรวมๆแล้วเราจะเรียกว่า แบบมีความรู้เรียกว่าอะไรครับจำได้ไหม correction นะเรียกให้มันเท่ๆซะหน่อยนะโอเคเขากำลังทำ correction อยู่โดยมีแกนกลางอยู่ที่809โอเคไหม สำหรับคนที่ เอาเรียกว่าจะขอเปิด long สั้นๆถามว่าเปิด long สั้นๆได้ไหมจริงๆก็ได้นะจริงๆก็ได้ข้อแม้คือถ้าจะเปิด long แสดงว่าลงเด้งลงเด้งลงแล้วมันจะต้องเปลี่ยนทิศเป็น เด้งไม่ลงเด้งไม่ลงถูกต้องไหม ถ้าเราต้องการเปิด long ที่มันแบบมีระยะสักหน่อยเช่น long ข้ามวัน มันควรจะมีรูปร่างหน้าตาแบบนี้นั่นหมายความว่าไงฮะ low ต่ำลง low ต่ำลง low ต่ำลง low ต้องไม่ต่ำลงโอเคไหมสำหรับคนที่ไม่มีของเหมือนกันนะอันนี้เรากำลังพูดถึงคนกลุ่มหนึ่งคือไม่มีของนะไม่มีของนะครับโอเคถ้าราคาไม่ทำโลใหม่วันนี้นะหรือแม้กระทั่งตอนช่วงเช้านี้แล้วกันนะไม่ต้องถึงช่วงบ่ายหรอก ช่วงบ่ายเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนละนะนี่กำลังสะสมอยู่ใช่ไหมช่วงบ่ายเนี่ยมันเปลี่ยนละแต่ช่วงเช้าเนี่ยไม่ทำนิวโลก็คือไม่หลุด 804.8 เสี่ยงเปิดลองได้ไหม ไม่หลุดนะนี่คือแผนของคนที่ไม่มีของนะไม่หลุด 804.8 เสี่ยง long ได้ไหมคราวนี้ต้องมี trade setup แล้วนะ long โดยที่ long ปุ๊บ stop ทันทีถ้าหลุด 804.8 โอเคไหมรับได้ไหมรับได้ไหมเนี่ยโดน stop ไปประมาณสักจุดเนี่ย804 กับ 807 ประมาณ 3 จุดนะ2จุดกว่าๆรับได้ไหมรับได้ก็เทรดนะแล้วไปลุ้นอะไรฮะลุ้นก็เนี่ยฮะให้ลุ้นให้มันข้าม 809 ถ้ามันข้าม 809 ก็ลุ้นต่อให้มัน break high ตรงนี้ให้ได้นะมันไม่ต้อง break high หรอกครับแค่มันไปใกล้ๆ high ก็ take profit 50% เพราะมันกำลัง sideway โอเคไหม อ่ะอันนี้สำหรับคนที่ไม่มีของนะมีให้2 trade setup เนาะอัน trade setup แรกก็เทรดตาม POC โอเคไหมสูงกว่าก็เลือก long ต่ำกว่าก็เลือก short หรือ ถ้าคิดว่าเทรนนี้จะจบเทรนนี้จะจบรูปร่างหน้าตาคือต้องไม่ทำ low ใหม่ถูกต้องไหมถ้าไม่ทำ low ใหม่แล้วงัดขึ้นมีแท่งเขียวๆมาสักแท่งหนึ่งก็เสี่ยงเปิด long ได้ไหมได้นะแต่คุณต้องวาง stop ที่ low 804.8 ก่อนเทรดก่อนกดออเดอร์ถามตัวเองว่ารับได้ไหมโดนกิน stop มันเป็นเรื่องปกติถ้ารับได้เราจะได้ไม่เสีย self โอเคไหมให้ฉันเทรด setup ของฉันก็คือไม่ทำ low ใหม่ฉันเปิด long เลยนะนี่คือแผนไงเอ้ยหลุด low ปุ๊บ stop cut เลย ดูซิว่าเราเทรดต่อได้ไหมถ้าเทรดต่อไม่ได้นะโดน stop 3จุดโดน stop 4จุดแล้วเทรดต่อไม่ได้เงินหายไปเพียบเลยแสดงว่าคุณกำลังผิดกฎสำคัญคือเรื่องกฎการเงิน คุณอาจจะต้องไปหาวิชา Money Management เรียนก่อนนะโอเคไหมแสดงว่าคุณวางเงินไม่ได้ระยะโดน stop 4จุดไปแล้วอ่ะโอ้โหแล้วคุณจะเทรดเอารวยได้ไง <laughs> มันทำไม่ได้นะโอเคแต่ว่าวันนี้เราจะไม่พูดถึงเรื่อง Money Management นะเอาเป็นเรื่องไปวันนี้เราคุยเรื่องเทคนิคก่อนเอาละนี่สำหรับคนไม่มีของ ได้ไหมเขียนคาไว้งี้เนาะ ต่อไปนะสำหรับคนที่มีของอยู่แล้วอย่าลืมว่าใครตามน้าหลิวมาล่าสุดเราเปิดอะไรครับ short โอเคไหมเราเปิด short นี่ short หวดนะแล้วเด้งขึ้นไปก็ short อย่างนี้นะก็คืออย่างที่เมื่อกี้ไงตามทฤษฎีเห็นไหมทำไมเมื่อกี้ที่บอกว่าทำไมถึงเปิด long ถ้าไม่ทำ low ใหม่ นี่มันก็เหมือนกันเห็นไหมขึ้นไปย่อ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 ขึ้นไป ขึ้นไปไม่ทำ high ใหม่เราก็ short ไงโอเคไหมนี่คือความหมายเดียวกันกับตรงนี้ถ้ามันเกิดเราก็ทำถ้ามันไม่เกิดเราก็ไม่ต้อง action ก็แค่นั้นเองนะ โอเคไหมอ่ะแยกเป็น2แผนสำหรับคนกลุ่มแรกนะแผนที่1 1.1 ก็คืออันนี้นะ 1.2 ก็คืออันนี้นะถ้าเกิดไม่เกิดก็ไม่ต้องเทรดนะถ้าเกิดเนี่ยเดี๋ยวมันหลุด low เนี่ยอย่าไปเปิด long นะ มันหลุด low นี่อย่าไปเปิด long นะอ่ะเรามาพูดถึงคนกลุ่มที่2กันคนกลุ่มที่2ก็คือยังถือ short อยู่โอเคไหมอย่าลืมนะเรากำลังลุ้นอะไรฮะเรากำลังลุ้น TP2 อยู่จำได้ไหมที่บอกให้ตีฟิโบนัชชีจำได้ไหมถือ short ยังถืออยู่นะอีก 50% จำได้ไหมครับมันยังไม่ได้ปิดส่วนที่เหลือเลยโอเคไหมเตรียมปิดที่เท่าไหร่ฮะ8จำได้ไหม801 TP2 จำได้ไหมฮะอ้าวรอ TP2 นะถ้าไม่เสียทรงต้องมีข้อแม้ก่อนถ้าไม่เสียทรง ลุ้นนะ TP2 ที่801นะก็ต้องอดทนไปนะครับเพราะว่าเราอุตส่าห์ทนมาตั้งแต่ตรงนี้แล้ว Take Profit ไปที่ 161.8 แล้วเดี๋ยวทวนอีกที เดี๋ยวตีฟิโบโชว์ให้อีกทีหนึ่งว่า 161.8 อยู่ตรงไหนแล้ว801ที่บอกเนี่ยให้รอเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะอันนี้แยกเป็น2กลุ่มนะครับกลุ่มที่ ถือ short มานะยังถือต่อได้เพราะมันยังไม่มีทรงอะไรฮะโดลงเด้งลงเด้งนี่หลุด low อีกแล้วนะมันยังไม่มีแบบ break high ยก low มีแบบนี้ยังไม่มีก็ถือไปก่อนนะโอเคไหมโอเค ใครเรียนกันหลิวมาไอ้แผนนี้น่าจะรู้ดี TP1 TP2 ถูกไหมเราจะแบ่งเป็น4หาร4เอาละมาเดี๋ยวจะตีฟิโบให้ดูนะสำหรับคนที่ยังถือ short อยู่นะครับเมื่อวานนี้ทั้งหมดนี้ที่ผมพูดไปเนี่ยส่งให้ทุกท่านในแอปเขียวแล้วนะ ไปตรวจดูพอดีว่าเมื่อวานเนี่ยผมอยู่ข้างนอกนะเลยไม่ได้โพสต์ ในคอมพิวเตอร์ไม่ได้โพสต์ในเพจนะครับต้องขออภัยด้วยนะก็เลยไม่ได้เอาเพจมาโชว์นะเอ้ยเป็นหลักฐานนะฉันส่งไปให้แล้วนะแผนนี้โอเคมาลุ้นกันต่อนะเราไปดูนะอันนี้คือ TP1 ไปแล้วนะ TP1 ก็คือเรา short ไปใช่ไหมครับ short ไปเรียบร้อยแล้ว 1 แผนการเทรด เทรดเพราะอะไร 2 stop loss อยู่ตรงไหน 3 TP นะเราจะต้องทำอะไรเรากำลังพูดถึงข้อที่3แล้วข้อที่1ผ่านไปแล้วข้อที่2ผ่านไปแล้วนะเราไม่มีมา stop แล้วตอนนี้เรา TP แล้วไม่มี stop แล้วนะสำหรับคนที่ใช้แผนเทรด short ไม่มี stop ย้ำไม่มี stop นะไม่ต้องมาเลื่อน stop ลงมาเราอ้าวเราไม่มี stop อย่างนี้ก็ไม่มีวินัยดิมันเลยไปแล้วตอนนี้เรากำลังพูดถึงเรื่อง TP แล้วโอเคเปล่าถ้าสมมุติว่ามันจะเปลี่ยนหน้าเราจะกลับหน้าเทรดแล้วครับปิด short เปิด long แล้วพี่ short นะปิด short แล้วก็เปิด long นะอันนี้แทนอะไรฮะแทน stop loss มันเลยไปแล้วนะเอาโอเคมาทวนอีกทีตรงนี้เราเข้า short stop ตรงไหนฮะมัน stop มันอยู่ข้างบนนู่นเห็นไหม โอ้โห stop ต้องไกลเอาสูตรมันเป็นอย่างนั้น สูตรเทรดมันเป็นอย่างนั้นนะก็ต้องทำอย่างนั้นนะแล้วก็ถ้าเกิดมันขึ้นไปอีกล่ะก็ถัวสิ แล้วถ้าเกิดถัวแล้วมันจะขึ้นไปอีกล่ะก็ถัวสิแล้วถัวแล้วมันจะขึ้นไปอีก break high ตรงนี้ล่ะทำไงก็ stop หมดไง คนที่เขาเทรด TFEX อ่ะเขาต้องมีเงินนะมีเงินค้ำเอาไว้นะเพราะว่าถ้าเรายอมแพ้ระหว่างทางทั้งที่เรายังถูกอยู่เนี่ยมันก็เหมือนเราแบบมีตังค์นิดเดียวแล้วไปเดินเข้าโต๊ะอ่ะ เพื่อนๆเข้าใจเนาะคำว่าโต๊ะผมจะแทนคำว่าบ่อนนะเพราะว่าเดี๋ยว AI เขาจับได้เดี๋ยวก็นึกว่าเป็นเพจการพนัน โอเคอ่ะเหมือนเรามีเงินนิดเดียวแล้วเดินเข้าโต๊ะอ่ะ โอกาสจะถูกเจ้ามือกินง่ายๆมันก็สูงใช่ไหมแต่ถ้าเรามีแบบต้นทุนหนาหน่อย เฉลี่ย เล่นโต๊ะไป10ตาแหม ถ้าสมมติว่าเขาจ่าย10ต่อถูก1ตามันก็ได้ทุนคืนแล้วเห็นไหมใน10ตาเราถูก2ตาเราก็ได้กำไรต้อง10ต่อถูกไหมนึกภาพออกไหม สมมุติเรามีเงินอยู่10ส่วน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อ่ะสมมุติเรามีเงิน10ส่วนแบ่งเป็นเท่าๆกันนะ แบ่งเงินเป็นเท่าๆกันนะเราไปที่โต๊ะ <laughs> โต๊ะนะ แล้วโต๊ะเนี้ยเขาให้ รางวัลเรา10ต่อ1สมมุติถ้าเราแทงปุ๊บ เราได้รางวัล10เท่าเลย เรามั่นใจไหมเรามั่นใจแบบเราก่อนที่เราจะแบบจ่ายให้โต๊ะ1ส่วนเนี่ยเราก็ต้อง มันต้องดีนะปรากฏไม่ได้โดนกิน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 แต่ครั้งสุดท้ายถ้าเราได้มันก็คือ10เท่าถูกไหมก็เท่ากับเราได้ทุนคืนนึกภาพออกไหม แสดงว่าเราต้องมีเงินนะมีเงินก้อนนี้ หลายคนเข้าไปในโต๊ะเขาไม่ได้มีแบบนี้ครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนี่ผมกำลังเปรียบเทียบ เรื่องแนวคิดเรื่องการวางเงินเทรดในสินค้าที่มี leverage นะในสินค้าที่มีอัตราทดคุณรู้ไหม TFEX ทดเท่าไหร่ทด20เท่านะโอเคไหมอ่ะส่วนใหญ่เนี่ย เท่าที่เข้าไปนะเท่าที่ดูจากคนเทรด TFEX เนี่ยนะส่วนใหญ่เขาไม่มีหรอกฮะส่วนใหญ่เขามีอยู่แค่นี้ฮะเต็มที่ไม่เกิน2ไม้ <laughs> หมดแล้วฮะโดนกินไป1ไม้นี่ใจแป้วแล้วไม้ที่2นี่แทนที่จะหมดใช่ไหมเขาก็จะแบ่งซอยยิบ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 นะยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่า เปิดไม้แรกมองว่านี่เด้งขึ้นโอ้โหนี่ขึ้นนี่นานี่เทรนลงนี่ฉันได้ต้นทุนเลยเปิด long นะสมมติว่าเปิด long ไป10สัญญา ผิดทางตู้มโดนกิน cut ปุ๊บเสียขวัญขึ้นมาอีกแล้วนะขึ้นมาอีกแล้วนะคราวหน้าไม่กล้าเปิด10สัญญาแล้วเพราะอะไรเข็ดเขาจะเปิด5สัญญาโอเคไหมเนี่ยใครเทรดแบบนี้รู้เลยว่าคุณไม่มีศาสตร์ที่ชื่อว่า money management เฉพาะทางด้วยนะ สำหรับการเทรด TFEX โดยเฉพาะด้วยนะ มันไม่ใช่ว่า money management ไปเรียนวิชาเทรดหุ้นแล้วมาเทรด TFEX ใช้ money management เดียวกันใช้การเลื่อนอะไรนะที่เขาชอบพูดกันนะ trailing stop อะไรเงี้ยมันใช้ไม่ได้นะ <laughs> ผมบอกก่อนนะมันคนละสินค้ามันคนละอย่างกันนะโอเคเปล่ามันใช้ไม่ได้นะหลายคนผมเชื่อว่าหลายคนยังเข้าใจผิดเรื่องพวกนี้อยู่เยอะเลยนะโอเคการใช้ money management ในการเทรด TFEX หรือในการเข้าโต๊ะ <laughs> มีเฉพาะของมันโอเคเปล่าเพราะมันเป็นสินค้าที่มีอัตราทดอยู่20เท่าอ่ะ โอเคเปล่าอัตราทดของ TFEX อ่ะ20 ต่อ 1โดยประมาณนะโดยประมาณ ถ้าคำนวณดีๆอาจจะถึง 22 จุดต่อ 1 ก็ได้ ยกเว้น Forex นะ Forex นี่เราสามารถที่จะกำหนดเองได้ Forex เราอาจจะกำหนดไปที่200 ต่อ 1 500 ต่อ 1 2,000 ต่อ 1 หลายคนเทรดในอัตราทดเท่านั้นนะมันถึงแบบคนไปถึงไปเทรดกันทั้งโลกไงเอาละโอเคเอาละตอนนี้แย่ low เห็นไหม ผิดกฎแล้วคือเขาทำ low ใหม่เห็นไหมเพราะฉะนั้น มี low สูงขึ้นยังโอเคไหมรูปนี้ออกเกิดยังเพราะฉะนั้นคนที่ถือ short ตรงนี้ปิดไปแล้ว 50% ยังถือต่อได้อ่ะเดี๋ยวมาดูตี Fibo ให้ดูว่าปิดตอนไหน 50% พอเราเปิด short ปั๊บ break low ก่อนหน้าปั๊บตี Fibonacci extension ปุ๊บ 0% อยู่ข้างบน 100% อยู่ข้างล่างอะไรที่เกิน100เราเรียกว่า extension โอเคไหมอ่ะเราไปดูนะว่าเราจะปิด extension จุดแรกที่ตรงไหนตัวเลขที่เราใช้ก็คือ 161.8 261.8 423.6 นั่นคือแนว TP โอเคไหมตามแผนอ่ะทวนแผนอีกทีก่อนเทรดเราจะต้องมีแผนการเทรดหรือที่เรียกว่า trade setup 1 2 3 เป็นอย่างน้อยนะเข้าตรงไหนเพราะอะไร stop ตรงไหนเพราะอะไรแล้วก็ TP นะอย่างน้อยๆเราต้องมีหาร4นะ อันนี้เรียกว่าบวกนะฮะ <laughs> หาร4นะแบ่งเป็น4ส่วน สวนเทนไม้แรกปิดไปเลย 50% แต่ถ้าเกิดตามเทนไม้แรกปิด 25% พอเราจะได้เก็บเอาไว้ปิดได้4ไม้โอเคไหมครับเอาละตีฟิโบนัชชีเนาะปั๊บ100อยู่ข้างล่าง0อยู่ข้างบนนะเราก็ปิดไปแล้วไม้ที่1จำได้ไหมครับนี่นะฮะเราปิดไม้ที่1ไปแล้วที่ 161.8 นะแล้วมันขึ้นไปยังไม่เสียทรงนะลงต่อนี่หลุด low หลุด low มาเรื่อยๆก็ลุ้นอะไรฮะ801โดยประมาณนะอันนี้ผมจิ้ม Fibo ไม่ตรงมันก็จะแบบเพี้ยนๆนิดๆนะ ถ้ามันเป๊ะๆมันก็จะแบบนะนี่ประมาณนี้801อ่ะ <laughs> เดี๋ยวจิ้ม2ครั้งไม่เหมือนกันนะโอเคประมาณนี้นะก็ถือลุ้นไปเรื่อยๆจนกว่านะฮะถ้าหากว่ามันลงมาไม่ถึง ยืนขาตายได้ไหมไม่ได้นะถ้ามันลงมาไม่ถึงมันไม่ได้รับปากเราสักหน่อยกราฟอ่ะมันไม่ได้รับปาก พี่ครับพี่หลิวครับผมไปถึงแน่นอนครับผมรับปากมันรับปากเราไหมฮะมันไม่ได้รับปากเราเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เกิดทรงขาขึ้นก็คือปึ๊บปึ๊บปึ๊บยก low เรียกว่า higher low เมื่อไหร่แล้วก็ตรงนี้เราอาจจะปิดทั้งหมดโอเคไหมครับ แล้วก็อาจจะเปิดหน้า long ต่อไปเลยนะครับพอได้ไอเดียไหมครับ อันนี้คือ TFEX นะอยากให้เคลียร์อยากให้เคลียร์นะเดี๋ยวนี้เขามีสปอนเซอร์ไหมมีสปอนเซอร์ไหมเห็นเพจฟุตบอลก็มีรายการชื่อเคลียร์นู่นเคลียร์นี่นะมีสปอนเซอร์ก็คือเคลียร์อะไรยาสระผมจำได้ไหม นะหลิวเคลียร์ให้เป็นช็อตๆอย่างเงี้ยมีสปอนเซอร์เข้ามาไหม เพื่อนๆช่วยกันแชร์หน่อยดิมันจะได้มีคนติดตามเยอะๆกดติดตามกดแชร์ให้หน่อยกดคอมเมนต์ในช่องเขียนข้อความเขียนความคิดเห็นช่องแชทมาให้หน่อยสิเผื่อมีผู้ติดตามเยอะๆมันจะได้มีสปอนเซอร์เข้า <laughs> พอได้ค่ากาแฟกันบ้างนะเอาละนี่คือแผนนะโอเค คนที่ไม่มีของนะเน้นไปที่809นะเน้นไปที่ต้นทุนรายใหญ่809เนาะโอเคเมื่อวานนี้บอกแล้วนะว่า809หามาจากอะไรนะเป็น volume profile นะเอาละครับ คนที่บอกว่าเคลียร์ไหมคนที่ถามก็คือผมเนี่ยมาว่าเพื่อนๆเคลียร์ไหมแต่คนที่ตอบว่าเคลียร์นะก็ต้องเป็นเพื่อนๆที่ดูอยู่นี่แหละเคลียร์เคลียร์ เอาละถ้าใครยังไม่มีเทคนิคในการเทรด เพื่อหาเงินนะหลิวขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับนะหลิวมีคอร์สเรียนนะมี2รูปแบบนะเพื่อนๆที่อยากจะเทรด TFEX เพื่อหาเงินมาเรียนกันนะหลิวไม่ผิดหวังนะครับมี2รูปแบบในการเลือกเรียนนะรูปแบบที่1ก็คือคอร์สเรียนออนไลน์นะนี่นะคอร์สออนไลน์สมัครแล้วเรียนได้เลยนะครับเป็นเรียนในเป็นวิดีโอนะเป็นวิดีโอทำให้เรียบร้อยแล้วแล้วก็นานๆนะหลิวจะมาไลฟ์สดเพื่อเอาวิชาอื่นๆที่เพื่อนๆต้องไปซื้อแพงๆมาไม่ต้องซื้อเดี๋ยวผมสอนให้นะโอเคถ้ามีไลฟ์สดจะเป็นรูปแบบแบบนั้นนะครับแต่ถ้าไม่มีไลฟ์สดทุกอย่างในนี้ complete เรียนแล้วเทรดได้เลยนะเรียนแล้วคุณจะโอ้โห มีหน้าทั้งนานฉันเทรดเสียเพราะอย่างนี้นี่เองนะมันมีอะไรบางอย่างเคล็ดลับอะไรหลายๆอย่างอยู่ในนั้นความเข้าใจอะไรที่เกี่ยวกับ TFEX โดยเฉพาะเลยอยู่ในนั้นนะแต่ถ้าเพื่อนๆไม่มีเวลาผมแนะนำให้มาเรียนเป็นรูปแบบของ private นะ private เนี่ย private กับคอร์สออนไลน์ราคาเท่ากันนะ มีคนหลายคนสนใจนะสอบถามเข้ามาแล้วอาจมีเจตจำนงแล้วนะหลิวผมเรียนแน่นอนนะหลายคนก็บอกว่าขอเก็บตังค์ก่อน <laughs> เดี๋ยวนะขอเก็บตังค์แล้วคุณเทรดอยู่ไหมคุณเทรดอยู่แล้วคุณจะเก็บตังค์ได้ไงคุณเทรดยังผิดผิดถูกถูกอยู่ผมแนะนำนะผมว่ารีบมาเรียนดีกว่านะแล้วคุณจะได้กลับไปเทรดนะไม้เดียวคุณก็ได้คืนแล้วนะโอเคการเรียนแบบ private คือเรียนแบบเห็นหน้านะเอาโน้ตบุ๊กมาตั้งเอาคอมพิวเตอร์มาตั้งเอา iPad มาก็ได้ให้จอใหญ่ๆหน่อยเดี๋ยวผมจะตั้งค่าจอให้เลยนะโอเคไหมตั้งค่าหน้าจอไปเลยแล้วการ เรียนแบบเห็นตัวเนี่ยสำคัญนะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของการปรับ mindset นะโดยเฉพาะใครที่เทรดมานานแล้วแล้วเทรดเสีย มาเรียนได้ไหมได้ ใหม่เลยเรียนได้ไหมใหม่เลยยิ่งเรียนได้ถ้าเพราะว่า mindset ของคุณยังไม่เป๋มากรีบมาปรับ mindset ให้มันถูกต้องแล้วเพราะถ้าเกิด mindset เสียเนี่ยโอ้โหจูนยากเลยนะจูนยากขึ้นแต่ไม่ได้ว่าจูนไม่ได้จูนได้แต่มันจะต้องใช้เวลาหน่อยนะโอเคมีให้เลือก2แบบใครที่เน้นผลแต่เป็นคนที่มีเวลาน้อยมาเรียน private 1 วัน พอเพราะกราฟมันตัวเดียวนะกราฟมันตัวเดียวนะครับไม่ได้เยอะแยะอะไรเลยนะทำความเข้าใจกับสินค้าตัวเดียวกลับไปเทรดเลยนะแบบนี้คุณเข้าใจไหมเข้าใจกลับไปเทรดเลย <laughs> ที่เหลืออยู่ที่การฝึกให้มันคมคมแล้วในระหว่างที่ฝึกคมคมเป็นไงอาจารย์คนนี้เป็นไงใครนะใครเป็นลูกศิษย์อยู่ในอาจารย์คนนี้เป็นไงอย่าถามอย่าถาม อย่ามาถามได้ไหมถามได้นะฉุกเฉินโทรมาเลยผมเป็นคนกันเองนะเพราะผมรู้ว่าเมื่อก่อนนี้เวลาเราเทรดไม่ได้นะปรึกษาใครก็ไม่ได้โค้ชก็โคตรดุเลย <laughs> บางคนเทรดเสียมันด่าเราอีกเสียเงินไม่พอเสียค่าเรียนก็แพงด่าเราอีกแล้วเราก็ต้องไปไหว้เขาไปเคารพเขาไอ้อย่างนั้นอ่ะผมจะไม่ทำไม่ได้แปลว่าคนพวกนั้นเขาไม่เก่งนะเก่งเพราะว่าเขาเก่งไงเขาเลยด่าได้ไงโอเคสำหรับผมวันหนึ่งที่ผมมาเป็นโค้ชผมตั้งใจไว้เลยผมจะไม่ทำแบบนั้น ผมจะเป็นโค้ชที่ดีน่ารักเนี่ยนี่คือตอนที่เรายังไม่เก่งนะเราตั้งปณิธานเอาไว้นะในตอนนู้นนะแล้วตอนที่ผมเป็นผู้ช่วยโค้ชผมเป็นผู้ช่วยโค้ชมา5ปีนะคุณอย่าลืมนะ5ปีนะอยู่ตรงนั้นนะจนจำได้แล้ววันนี้โค้ชต้องพูดอะไรบ้างเนี่ยแทบจะท่องเป็นอากยานแล้วจนกระทั่งแบบนักเรียนเนี่ยเขาไม่ถามโค้ชแล้วมาถามผู้ช่วยอย่างผมเนี่ยจนถึงวันหนึ่งก็ เคยมาเป็นคนสอน พอดีพอตอนผมเป็นคนสอนอ่ะผมยังขาดความมั่นใจในการสอนไม่กล้าไปยืนหน้ากระดานสอนก็เลยไปฝึกสอนโดยการ private coaching ลองทดลองสอนกับคนตัวต่อตัวดูปรากฏว่าได้ผลติดนิสัยมาจนถึงทุกวันนี้กลายเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้าน private coaching อ่ะผมถึงกล้าที่จะ private coaching พวกคุณเนาะ private coaching เรียนตัวต่อตัวนะครับสูงสุดไม่เกิน2ท่าน ถ้ามา2ท่านท่านที่2จะลดครึ่งราคาอันนี้คือกติกานะแต่ถ้าเกิน2ท่านไม่ถือว่าเป็น private แล้วนะเพราะว่ามันจะไม่ได้ผลแล้ว2ท่านก็ควรจะนะฮะก็ควรจะ มีความรู้ใกล้เคียงกันนะครับโอเคนะก็หารต่อคนมันก็จะได้ถูกลงอย่างนี้เป็นต้นเนาะถ้าเกิน2ท่านไม่ใช่ private ละแนะนำเรียนออนไลน์ดีกว่านะเรียนออนไลน์สมัครปุ๊บแล้วก็แบ่งแชร์รหัสการเรียนอย่างนี้ก็ได้นะโอเค